เมื่อเร็วๆนี้คณะผู้แทนสื่อมวลชนประเทศอาเซียนเดินทางมาถึงอำเภอเอียงซั่ว เขตปกครองตนเองชนเผ่าจ้วงกวางซี เพื่อดูงานการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของท้องถิ่นอย่างควบคู่ไปกับการพัฒนาการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและเขตชนบท งานดังกล่าวคือเดินก้าวใกล้จีน เป็นส่วนหนึ่งของสัปดาห์ความร่วมมือหุ้นส่วนสื่อมวลชนประเทศอาเซียน ประจำปี 2024 กิจกรรมในครั้งนี้มีสื่อมวลชนสำคัญของ 7 ประเทศอาเซียน ร่วมมือกับสถานีวิทยุกระจายเสียงกลางแห่งประเทศจีน และสื่อมวลชนท้องถิ่น รายงานข่าวเกี่ยวกับการพัฒนาของเขตกวางซี และเล่าเรื่องราวความทันสมัยของจีนให้กับทั่วโลก สื่อมวลชนเดินทางไปท่องแม่น้ำหลีเจียง ซึ่งเป็นหนึ่งในกำหนดการของการเยือนในครั้งนี้ แม่น้ำหลีเจียง เป็นทรัพยากรทางภาวะนิเวศและเศรษฐกิจสำคัญของท้องที่ ทัศนียภาพภูมิศาสตร์คาร์สต์ที่น่าประทับใจ ทำให้แหล่งมรดกท่องเที่ยวแห่งนี้ ถูกจัดอยู่ในบัญชีรายชื่อของมรดกโลกขององค์การยูเนสโกของสหประชาชาติ และยังเป็นสัญลักษณ์ของทัศนียภาพธรรมชาติของจีน ดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักวิจัยจำนวนมาก